ไม่รู้หนูไม่เคยปิดหนูไม่มีนม หนูใช้กาวสองหน้าปิดเฉย
อ๋อ <laughs> วันนี้คุณนิดหน่อยใส่ปีกนกมาป่ะครับ
ก็ใส่เสื้อมันโชว์หลังด้วย
อ๋อ อ๋อเสื้อมันโชว์หลังเราขอดูปีกนกคุณนิดหน่อยหน่อยได้ไหมฮะ
อืม น้องไงเนี่ย ชื่อเอ๋ย
เฮ้ยเหมือนเราคุ้นๆเหมือนเราเคยเจอกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ
เราเคยเจอกันในฝันหรือเปล่า
เออ
แค่ใส่แค่กันหัวนมไม่ให้ถูกับเสื้อแค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อ บอกสัดส่วนก่อนต่อหน้าคนไทยหกสิบกว่าล้านคน แต่คนดูจริงมีประมาณสี่ร้อยอ๋อมาแล้ว
มาเพื่อนมาแล้วชอบเงียน
อ๋ออ๋ออ๋อเออนะครับเอาแบบจากบนลงล่าง
อ๋อหน้าอกเหรอคะ
หน้าอกหน้าอกเท่าไหร่
สามสามสิบ แค่สามสิบก็พอ
สามสิบครับอะไร
ติดต่อเราคลิกลิงค์ใต้คลิป
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบีค่ะ
คุณบียังโสดอยู่ไหมครับ
ไม่โสดค่ะ
ถามคุณบีนิดนึงว่าผู้ชายในสเปคคุณบีเนี่ยเป็นแบบไหนใช่คนที่คบอยู่ปัจจุบันปะ
ใช่ค่ะชอบคนเป็นผู้ใหญ่
ใช่ ผู้ใหญ่ตอนนี้แฟนอายุห้าสิบเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบเอ็ดค่ะ
อ๋อสามสิบเอ็ดนะครับโอเคเราจะมาถามสัดส่วนของคุณบีแล้วกันนะครับว่าโชว์ความเซ็กซี่หน่อยว่าเฮ้ยคุณบีเนี่ยเซ็กซี่มากแค่ไหนแนะนำเลยครับ
จำไม่ได้จำได้แค่ว่านมสามสองแค่นั้นแหละค่ะ
นมสามสองครับอะไรครับ
กับ เอ กับ เอ กับ เอ ค่ะ
เอ๊ะทำไมพูดเบาจังเลย
เอค่ะ
จริงหรือเปล่าครับว่าที่เขาพูดกันบอกว่าผู้หญิงที่เวลาแบบทำนมมาอย่างเงี้ย จะไม่ชอบใส่เสื้อในเวลาแบบว่าใส่เสื้อแบบเกาะอกอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ทำนมก็ไม่ใส่ค่ะ คนที่ทำก็ไม่ใส่เหมือนกันค่ะ
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าไม่ทำนมแล้วไม่มีนมแล้วจะใส่ทำไม
แค่ใส่แค่กันหัวนมไม่ให้ถูกับเสื้อแค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อ พูดอีกทีครับว่าไซส์อะไร
สามสองค่ะ
สามสองอะไรครับ
สามสอง เอ สามสอง เอ สามสอง เอ
คุณมีใส่อะไรมาวันนี้
ตอนนี้เหรอคะ
อ่ะ
ฟองน้ำแล้วก็ยัดถุงเท้าถุงเท้าฟุตบอล
ถุงถุงเท้าสีอะไรครับ
สีดำ
สีเท้าสีดำเดี๋ยวเราขอดูถุงเท้าคุณบีหน่อยได้ไหมครับ โอเคโอเคสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ๋ย
เฮ้ยเหมือนเราคุ้นๆเหมือนเราเคยเจอกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ
เราเคยเจอกันในฝันหรือเปล่า
เออผู้ชายในสเปคเอ่ยตอนนี้นี่เป็นคนยังไงครับ
เขาเป็นคนมีเวลาให้เรา เราชอบงอแง
ส่วนมากเราชอบงอแงเรื่องอะไร
เรื่องบนเตียง
เออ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 เดี๋ยวให้คุณเอ๋ยแบบว่าแนะนำสัดส่วนตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยครับเริ่มจากบนลงล่างครับ
อกสามสิบสี่
เออ
เอวยี่สิบสี่
เอ้ย
สะโพกสามสิบสาม
เอ้ยรองเท้า
รองเท้าสามสิบเก้า
เก้าถามตรงๆเลยคุณเอ๋ยทำนมมาหรือเปล่า
ทำ
ทุนเดิมนี่มีอยู่เท่าไหร่
สามสิบ
ทุนเดิมสามสิบครับอะไร
ขอบเอ
เมื่อก่อนแทบจะยืนหันหลังคุยกับเพื่อน <laughs> ส่วนมากเนี่ยผู้หญิงที่ทำนมมาเนี่ยจะไม่ใส่เสื้อในเวลาบอกว่าใส่เสื้อแขนสายเดียวเกาะอกอะไรเงี้ยอันนี้จริงไหม
จริง
ทำไม
อึดอัดมันใหญ่แล้วไง มันใหญ่แล้ว
อ่ะ อ๋อ ใหญ่แล้วมันอึดอัดส่วนมากเนี่ยมันมีสีอะไรบ้าง
อะไรอ่ะ
มีสีอะไรบ้างแบบที่แบบว่าสาวๆเขาแบบปิดมาแทนไอเนี้ยแทน
อ๋อ ตกใจมีสีอะไรบ้าง
แทนเสื้อใน
นึกว่าพูดถึงหัวนม
มีสีเนื้อแล้วก็สีดำไง
วันนี้คุณเอ๋ยใส่สีอะไรมา
สีเนื้อ
สีเนื้อมานะครับคือมันกลืนไปกับเนื้อเลย
นี่ไงมันก็เกิน
อ๋อไหนอ่าเดี๋ยวตากล้องขอดูสีเนื้อหน่อยได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้เหรอทำไมทำไม
้ ห่วง ยังไม่ได้ทุนคืนเลยขอทุนคืนก่อน
ยังไม่ได้ อ่ะสวัสดีครับพี่อะไรครับ
ชื่อเจนค่ะ
เจนแบบเจนยานทิพย์อะไรเงี้ย
เจน เจนใหญ่
อะไรใหญ่
ใหญ่
เออ ไป ไอตอนแรกเนี่ยไม่ค่อยอยากจะตอบหรอกพอมานี่เหมือนคุณจะแรงกว่าเพื่อนคุณหน่อยนะฮะ <laughs> ถามหน่อยได้ว่าตอนนี้ยังโสดอยู่ป่ะครับ
โสดค่ะ
เราสวยขนาดนี้ไม่มีผู้ชายมาจีบบ้าง
มีแต่ไปจีบผู้ชาย
ทำไมผู้หญิงสมัยนี้ถึงนิยมไปจีบผู้ชาย
มันมันกว่าพี่อะมัน
มันมันมันกว่ามันมันมันกว่ายังไง
มันเซอร์ไพรส์กว่าว่าเขาจะเอาเราหรือเปล่าใช่
อ๋อแล้วสมมติถ้าเกิดเขาเอาเราอะ
ก็ดี
อ๋อก็เอาไหม
เอา
เอาด้วยนะฮะ
เอาด้วย
อ่ะก่อนจะไปคำถามอื่นขอให้คุณเจเนี่ยนะครับผมบอกสัดส่วนก่อนต่อหน้าคนไทยหกสิบกว่าล้านคน แต่คนดูจริงมีอยู่มาสี่ร้อยบอกสัดส่วนนะครับตั้งแต่บนลงล่าง
สามสอง
อ่าสามสอง
ยี่สิบสองแล้วก็สามสาม
ยี่สิบสอง อ่าเบอร์รองเท้าเบอร์อะไรฮะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดนะครับผมเอาไว้ฟาดหน้านะครับ
ฟาดหน้าพิธีกรฟาดหน้าพิธีกรฟาดหน้าพิธีกร
อ่าเดี๋ยวนะอีกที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 
สามสองค่ะ
สามสองอะไรสามสอง
นมสามสอง
นมสามสองครับอะไรครับ
แล้วก็คับคับเอค่ะ
ครับเอครับเอนมนี่แม่ให้มาหรือว่าเราทำขึ้นมา
เราทำขึ้นมา
ทำขึ้นมา
ดูกันสองคนไหม
อ๋อ ไม่เอาไม่เอาไม่ เอ้ยพูดอย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวคัดแป๊บหนึ่งนะครับไปไป ส่วนมากเนี่ยผู้หญิงที่ทำนมเขาจะเวลาใส่แบบว่าเสื้อสายเดี่ยวอะไรเงี้ยขออกอะไรเงี้ยเขาจะไม่ชอบใส่เสื้อในมาจริงไหม
ก็จริง
อ่ะแล้วเขามีอะไรแทนเสื้อใน
ก็บาร์ปีกนก
หาซื้อได้ตามตลาดนัดไหมฮะ
มีค่ะ
มีเหรอครับอันเท่าไหร่
ห้าสิบ
ข้างละห้าสิบแล้วเป็นคู่
ไม่รู้หนูไม่เคยปิดหนูไม่มีนม หนูใช้กาวสองหน้าปิดเฉย
อ๋อ สุดท้ายสุดท้ายเราเราขอขอดู ดู ดูเสื้อในคุณหน่อยได้ไหมครับ
ๆอะไรนะ เสื้อไหน ดูอะไรนะ
สวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อนุชค่ะ
ชื่อไก่ค่ะ
ยังโสดอยู่ป่ะครับโสดอยู่
โสด
โสดค่ะ
โสดมานานหรือยัง อ้าว
โสดนานแล้วค่ะ
โสดนานแล้วมีผู้ชายมาจีบไหม
ไปจีบเขาอะไม่เขาไม่ได้มาจีบ
มาทำไมมาทำไมมันเพราะอะไรแล้วเขาไม่มาจีบ
ก็เวลาเมาไงแล้วชอบเลื้อน
อ๋อเมาแล้ว
มาเพื่อนมาแล้วชอบเงี่ยน
อ๋ออ๋ออ๋อเออนะครับอ๋ออ๋อเออเรียนเล่าอะไรนะ
หนูไม่เน้นเหล้าค่ะหนูเน้นเด้าอย่างเดียว
อ่ะความเซ็กซี่ของเราอ่ะตั้งแต่บนลงล่างสัดส่วนเท่าไหร่บ้างครับ
ก็สามหกยี่แปด
สามหกครับอะไรครับ
ขับบี
ครับบีสามหกยี่แปดแล้วก็
ตรงข้างล่างเหรอ
เบอร์เบอร์รองเท้า ส่วนมากเนี่ยส่วนมากเนี่ยผู้หญิงที่แบบว่าทำนมมานะฮะเขาจะนิยมไม่ใส่เสื้อในอันนี้จริงไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะว่าเพราะว่า
ล้วงง่ายๆไงไม่ต้องถอด
อ๋อรู้ง่ายๆไม่ต้องถอด
ใช่
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใส่เสื้อในมาเนี่ยเขาใส่อะไรมาแทนครับ
ก็ปิดแค่หัวนม
อ๋อเป็นแค่หัวนมอะไรประมาณนั้นเหมือนวันนี้เนี่ยเราปิดอะไรมามั่ง
ไม่ปิด
ไม่ไม่ปิดเลย
วันนี้วันนี้ไม่ใส่เลยรู้ว่าจะมาถ่ายรายการเลยไม่ใส่เลยเลย
ไม่ใส่อะไรเลยนะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
พี่ลองนี่ลองลองดูได้ลองจับ
เดี๋ยวให้ตากล้องเราเราจับได้ไหม
พอคืออาย
โอเคขอบคุณทั้งคู่มากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เชอรี่ค่ะ
ยังโสดอยู่ป่ะครับ
โสดค่ะ
สำหรับหนุ่มๆที่กำลังดูคุณเชอรี่อยู่นะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณเชอรี่นะครับผมบอกสัดส่วนคุณเชอรี่สักนิดนึงแล้วกัน
โอ้โห ไม่เอาได้
เอาแบบจากบนลงล่าง
เออหน้าอกเหรอคะ
หน้าอกหน้าอกเท่าไหร่
สามสามสิบ แค่สามสิบก็พอ
สามสิบครับอะไร
กับเอค่ะ
ครับเอ สามสิบครับเอด้วย
ถ่ายกันหรือเปล่า
เอวเท่าไหร่
เอลยี่สิบเจ็ด
เขาบอกว่าสาวๆที่ทำนมมาอย่างเงี้ยส่วนมากจะเวลาใส่กระอกอ่ะจะไม่ชอบใส่เสื้อในจริงไหม
น่าจะจริงนะเห็นเพื่อนใส่
ไอปีกนกเนี่ยมันมีสีอะไรบ้างมีสีอะไรบ้าง
มีสีดำกับสีเนื้อ
ถามตรงๆเลยวันนี้คุณเชอรี่ใส่สีอะไรมา
สีเนื้อค่ะ
อ่าใส่สีเนื้อมาเนี่ยครับเฮ้ยเรา
ถามได้ไหมว่ากี่ชั้น
กี่ชั้นครับ
ชั้นเดียว
อ๋อชั้นเดียวนะครับอ่าเราขอดูปีกนกหน่อยได้ไหมฮะ
ไม่ได้
อ่ะสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยมีแฟนนะ
ตอนนี้ไม่มีค่ะ
จริงเหรอโสดมานานยังครับ
สองเดือน
โสดมาสองเดือนแล้วสาเหตุทำไมต้องเลิกอันนี้เหมือนกูเหมือนแบบวูดดี้อ่ะวูดดี้เกิดมาคุย
เหมือนแบบ เข้ากันไม่ได้
เข้ากันไม่ได้แล้วเคยเข้ากันหรือยังครับ
มันเข้าบ่อยเกินไปอ่ะพี่มันเลย
หนุ่มๆในสเปคเราเนี่ยเป็นคนยังไงนิดหน่อย
อืม เวลามองเราจะชอบคนที่แบบมีเสน่ห์ชอบมองตา
ชอบมองตา ครับ ครับ ครับแหมใจเย็นใจเย็นใจเย็นแหมเดี๋ยวเราจะให้คุณนิดหน่อยเนี่ยนะครับผมบอกสัดส่วนตัวเองหน่อยครับความเซ็กซี่ของเรานะครับผมตั้งแต่บนจรดล่างขึ้นมา
ก็ประมาณสามห้า
อ่าอ่า สามห้า
ประมาณสามสามห้ายี่ห้าสามสิบเอ้ยสามสิบสี่ได้ไหมอ่ะ
อ๋อโอเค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 อ่ะ
เดี๋ยว
ของเราเนี่ยแม่ให้มาหรือเราทำขึ้นมาครับ
ถามดี
ไอตอนที่หมอยังไม่ได้ทำเนี่ยเท่าไหร่
ประมาณยี่สิบเก้าไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะครับผมตอนทำกับไม่ทำเนี่ยมีคนเข้ามาหาเรามากน้อยแค่ไหนแบบต่างกันไหม
มีนะต่างมากเพราะว่าตอนไม่ทำทุกคนบอกว่าชื่อนิดหน่อยใช่ไหมเขาก็มาบอกอ๋อนิดหน่อยจริงๆเอ้ย
ต่างมาก เออ
แต่ว่าตอนนี้อืมไม่นิดหน่อยนะ
เนี่ย ไม่นิดนะ ไม่นิดแล้วอ่ะเขาบอกว่าส่วนมากผู้หญิงเนี่ยเวลาแบบว่าทำนมมาอย่างเงี้ยมันจะเป็นทรงอยู่แล้วถูกไหมฮะเขาก็จะแบบว่าเวลาใส่เสื้อเว้าๆเขาก็จะไม่ค่อยชอบใส่เสื้อในกันอันนี้จริงไหม
จริงค่ะ
เขาใส่อะไรแทน
ก็จะเป็นปีกนก
วันนี้คุณนิดหน่อยใส่ปีกนกมาบ้าง
ก็ใส
อ๋อ
่ เสื้อมันโชว์หลังด้วยไง
อ๋อเสื้อมันโชว์หลังเราขอดูปีกนกคุณนิดหน่อยหน่อยได้ไหมฮะ
อืมดูไงดีอะ
ไม่เป็นไรล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นขอบคุณนิดหน่อยหน่อยมากครับผมขอบคุณครับ
ติดต่อเราคลิกลิงค์ใต้คลิป